แม่สมพรบ่ได้มากอ่ะ
ครับผม อ่า
อนุโมทนาสาธุบุญน้ำกันเด้อทั้งแม่แสบเบอร์แม่แสบเบอร์ป้าเธอมาสวยงามแถวบ้าน
เออ มาแล้วครับมาแล้วครับต้นเงิน
แม่น ต้นลอยแต่ว่าแพงนะ
ต้น
เออต้นน้อย
คะนี่
ต้นเงิน
ต้นน้อยแดงเกี้ยงคือป้าเธอ
เสียเอกเสียเอกกับเจวันครับผม
เสียเอกกับเกวันอันนี้เตียถวายปู่เดี๋ยวกลับมาจังมานับยอดให้เพิ่นฟัง
ครับผม ครับผม
เออนั่นไปถวายปู่ก่อน
มีถวายปูน
เออ
อืม
อาสินิมนต์ปู่ให้เด้อบัดนี้เด้อ
นะครับเนาะ
ครับ
เห็นบ่ล่ะ มาสวยงามค่ะแท้ปู โอ้แดงจึงคือไม่มาเป็นสะดวนเลย
รอบรอบนายเป็นใบเท่าว่าสัน
คันปูคันปูให้มามันเป็นแบบ
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วว่าจะมาหลาย
เนี่ย
มาคักมาไหนมาไหนเว้าน้ำโม
ครับผม
มาว่านเพิ่นว่าไข่เว้า
อืม
เพิ่นยันพ่อไปปล่อยก่อน มาคักมาไหนมาคักมาไหนเอาขันหามา เอาขันห้ามาที่บัวนะ
อืม
ได้รับแล้วเด้อได้รับแล้วได้รับแล้ววันเอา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  เขารับแล้วยับ อันนี้มันต้นหยางก็
ต้นกระพือครับ
กาลาพึก อันนี้ของอีนางกองก้อย ของอีนางกองก้อยอีนางวันกองก้อย กองก้อยมาที่เธอมาที่เธอมาแดงคักแท้
งวดที่มาเดียวสีเท่าปู
ใช้เบิ้งใช้เบิ้งใช้เบิ้ง ต้นนี้ของกับเสียเอเออเอาขันมาสัตตัว
ครับ ครับผม
เออ ไปเราว่าเราว่าไปมา
บ่ไปมา
เออที่ได้ดึงเอาว่านี่
โอ้
ขันก็ที่ได้ดึงเอา
ดึงเอาบ่ปู เออ
เออ ปาทิโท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 มาปงค่ายพอแล้ว มาคักมาไหนได้อีหลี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  ค่ายกระถือต้อง
งามบ่ปูตัวนี้
ค่ายกระถือต้องวันที่สองสิบสา
สองสิบสาม
ม
ครับผม
นั่นเห็นบอกวันที่สองสิบสามเลยเหมือนมือฉันวันดี อ๋อว่ามันธรรมดาแดงจึ้งครึ่งแดงจึ้งครึ่ง มันไหลเข้ามาแท้เข้ามาเด้อลูกเด้อให้หางไม่ดีได้
สาธุปู ครับ
ไถต้นกะละพึกบักเสียเอกเอามาไหวบ้างเด้อ
อืม
มันถึงมีโชคต้นนี้ต้องมีโชควันนี้ต้นนี้ต้องมีโชค
เนี่ย
ล่อรุ่นไปด้วยกันเขาอ่ะ
เนี่ย
แต่นี่จะมาหาแห้งเราเราเราจะรวยไปด้วยกัน
สาธุ
เออจังสันตัว ปาทิโทปาทิโทเดี๋ยวจังร่วมเดี๋ยวพอถึงร่วมยอม
ครับ
เอาต้นนี้ล่ะ
ครับ
อ
เอาต้นนี้ล่ะ
เอาตัวนี้
ืม
ต้นนี้มีรางวัล
ที่ปู
คักมาแน่
โอ้
ตอนนี้มีรางวัลมานะหอยแช็กกันไป
หอยเทียน
หอยน้ำกันเด้อร่วมแช็กกันเด้อ
จ้าปู
ร่วมใช้กัน
เดี๋ยวจังร่วมแช็กกัน
ครับปู
ของอีนางกองกอยอาบักเสียเอ คักแน่คักแน่คักแน่เดี๋ยวตอนนี้จะมีรางวัล
อ่า
เดี๋ยวจะมีรางวัลให้ดู
อืม
ถามว่าถามว่าถามว่า
รอรุ่นนะครับเด้อ
อ่ะ ไหวพานกันเด้อลูกเด้อ
ครับ
จ้า
หายไม่ฉกไม่หลับไม่ฉกไม่หวาน หายก็เย็นเป็นทุกข์หายเงินไหลน้องหายทองไหลมาเด้อลูกเด้ออันไหนบ่ดับบ่ดีให้พัดให้พายเอาไป
ครับ
ให้โชคโชคลาภลาภโชคโชคหวานหวานัดำดำได้รวยถูกหวยทุกคน
คร บ
อืม
ผู้ใดใช้เสียจุกธนาคราชเออให้เฮงเฮงรวยรวย
ครับผม
เออให้มิโชคมิลาภปูหลังแตกแต่ให้เงาเงาเงามาเด้อให้เงินไหลน้องให้ทองไหลมาเด้อลูกเด้อ
ครับ ครับ
ให้อยู่เย็นเป็นทุกข์เมื่อนี้สิพาไปทางบุญเมื่อนี้เออพาไปเบิ่งพญานาคไงเออ วัดโบเททองจากมาวัดโบเททองผู้ใดบ่เห็นก็ตามพ่อไป
ครับ อืม
พ่อสิพาไปเมื่อนี้ล่ะ
ครับ
จะเอาคักคัก เอาคักคักเออ ปะเทอปะเทอดีใจร้ายดีใจร้ายที่ได้ไปฟ้อนอ้อมโบสถ์คนนี้ฟ้อนอ้อมโบสถ์แล้วหนึ่งเด้อ
ครับ
เอาฟ้าฟ้ากันไป
ครับผม
ตั้ง ตั้งเบิ่งก็ได้ดอก
เอาปูท่าน
ครับ
มันว่าดีไปใช้
ยกกัน
อาจารย์เจวันนะปู
อันไหนอีก
เอากล้องก้อยกัน
โอ้เจ้ากองก้อยเรื่องจ้ะ
เอาอีนักกัไก่เอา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 ว่าท่านได้รับขันดูว่าท่านว่าปาทิเทอปาทิเทอฟ้าวหลาย
อ่าเปล่า
ฟ้าวหลายว่าได้รับขันขันนี่ถือไม่โชควะเนาะ
ยันไปบ่ทันครับ
ว่าขันนี่ก็ไม่โชคว่ะเนี่ยปาทิเทอปาทิเทอปาทิเทอว่ามันได้แล้วดิว้ายได้แล้วรักคักรักคักรักได้แล้วดิได้แล้วดิอีนั่งกองก้อยได้แล้วดิ
อืม อ่า
รถเข็นแบบเรื่อง
เออ
นี่ของเกียบปู
อันไหนเขาเขาอีนั่งนกเอี้ยถ่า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 ยเอามาไว้ไม่โชคไปเนาะ อีนั่งนกเจี๊ยบบ่ทันใดเด้อ บ่ทันใดเด้ออีนั่งนกเจี๊ยบ
มันได้ยิบเลยบ่ปู
บ่ทันหยิบเดี๋ยวพอสิบอกดอกอีนั่งนกเจี๊ยบอีนั่งนกเจี๊ยบได้อยู่สิได้อยู่เด้อถามว่าสิมีโชคบ่ก็มีแต่ตัวเป็นยังจังสิบ่มีขี่มาคู่มือคู่เว้นแต่ยังสิบ่มี
จ้า นั่งทับไปเลยบ่ปู
มาขี่ไล่แท้
<laughs>
เขาเอิ้นคนบ่ขับรถ
นี่จะมาขับปู
โอ้ยมัน
เออ
มันคู่หน้าคู่หลังคู่กลางเนาะปู
คนบ่ขับมันเป็นยังไง
มา
เนาะคือได้ไป
มันก็อยู่ทางหน้าโอ้ยเว้าอีกแล้วจะปาก
นะ
อย่าพาเว้าอย่าพาเว้าอย่าพา
เออ
จ้าปูสิไปแล้ว
เว้าอย่าพาเว้าเออไกลแล้วไกลแล้ว
จ้าจ้า
เออ
เออไปทำบุญทักกัน
ครับผม
เออเอาเอาเอาอยู่เด็กไม่แห้ง
เอาตามนั้นเด้อ
สาธุสาธุ
ไม่โชคไม่ลาบไม่โชคไม่หมานนะลูกเด้อเอาเอา
สาธุครับผม
จ้า
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมหาเฮงม่วนชื่นเนาะครับเนาะเอา หลังจากภาคแรก จบไปแล้วเนาะครับเนาะอ่าก็ได้ไปทำบุญอยู่วัดปูเททองนะครับเด้อ ก็ตามสัญญาครับผมเนาะก็ได้กลับขึ้นมา แล้วก็สิมานับต้นเงินเสี่ยเอกนะครับเด้อ ได้ยินปู่ว่า ต้นเงินเสี่ยเอก มีช็อตเด็ด มาฝากด้วยครับเด้อจะพลาดครับผมรับชมรับฟัง อ่าเป็นแนวทางนะครับเด้อบรรลุว่าต้นเงินเสี่ยเอก อ่า สิมี ตัวเลขตัวโชคตัวมานบ่เนาะครับเนาะเอาเอาผู้ใดสั่งเหรียญปู่หลังแตกเนาะครับเนาะหรือว่าเหรียญปู่ตาก็ทักแชท add ไลน์เข้ามาได้เด้อครับเด้อแอดมินก็ทยอยส่งให้ เนาะครับเนาะ ตามนั้นครับผมเอาไปดูน้ำกันเบิ่งคลิปให้จบครับผม มีแท้ครับผมเนาะเป็นตัวนั้น อย่าพลาดเด็ดขาดครับ ไปลุ้นน้ำกันครับ
เอาตามนี้เลยมันบ่บ่ต่อยอด สี่ห้าหก เอาต้นเดียวบ่แม่นบ่ ร่วมกันเลยร่วมกันได้คือเก่าคือเราบอกร่วมกันเลยแล้ว
สองร่วมกันปูแล้วบอกร่วมกัน
อืมร่วมกันเลยเนาะ
เออของเมียกับผัวร่วมกันได้อยู่ แล้วผู้อื่นห้ามร่วมว่าซั่นว่า
อืม
นับเล่นมาเนี่ย
นับเลยค่ะแม่แตงโม
นับช่วยกันก็ได้
แกะเลยค่ะแม่แตงโม
ยกไปเลย
แม่แตงโมแกะเลย
อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ร่วมด้วยช่วยกันเอารวมด้วยช่วยกัน
ผมก็ มารอลุ้น
ช่วย
เบิ่ง
อืมอืม
อ่าบรรยากาศไปนำกันได้ครับเด้อพี่น้อง
เอาเลย สองใบ
ก็คือปู
เอาไว้ใส่
ไปรีจะไปรีเสียงไว้เด้อสองใบสามสี่ห้าหก
ว่า ต้อง เอายอดต้นเงินของเสี่ยเอกเท่านั้นนะครับเด้อ
เอาไว้ใส่เอาไว้ใส่งวดหน้าต้น
เออได้ใส่เรียกทำบุญคือเก่าล่ะเอาแก้วก็ได้เอาสู้กับแต่เพิ่นเสียกันเป็นบุญก่อนนะ
ที่เป็นยอด อิหยัง ยอดเท่าใด รอลุ้นไปนำกันครับผม
อืม
เพื่ออาจจะเป็น แนวทางนะครับเนาะ
โคโลป่ะ โคโล
หนึ่ง
อืม
ตัวเดียวโคโล
ขอโทษขออภัยลายเสียงรบกวนนิดๆนะครับเนาะ
เสียงรบกวนก็ได้ยังนะปู่
กำลังทำงานเพื่อสิเฮ็ดโดมเฮ็ดหยัง
สิยก คือ
อืม
หลังคานี่แหละ
จังสิยก
สมมุติว่าคนไปคนมา มันบ่มีหม่องพักหม่องเซามันแดดจังซี่นะบ่ต้องใส่เต็นท์จังซี่ล่ะ
ค่ะ
เต็นท์ก็ไว้ถ้าสำรองได้อยู่อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดโลมไปหมดเลยบักใหญ่เลย
อืม
ครับผม
สามสี่ห้าหก
เงินก็มีแต่สีแดง
มีแต่สีแดงหมดเลยบ่มีอันใดปนเลย
อ่า ตัวเลขก็ให้มาแดงจึ้งครึ่งเด้อปู่เอ้ย
เออตัวเลขก็แดงจึงเครื่องสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมือผู้สิเสลยบ่
อืม อืม
มือสันวันดีวันที่สองสิบสาม
สองสิบสาม
ที่สองสิบสาม
อืม วันที่สี่สองสิบสามปู
เป็นนับยังไงแล้ว
เงินอันนี้ก็คือ
เรานับก็คือหมู่เนาะเราสิให้มือวันที่สามสิบ
เสียเสียเอกเจวันเพิ่นเอามากับบ่ได้นับคือกันครับผม
บ่ได้นับเลย
อืม
อืม
บ่ได้นับมาก่อน บ่ต้องมาต่อยอดว่าซั่นเด้อ
เออหยอดไว้ต่อ
พอแล้ว อืม สำหรับเอ่อ ต้นนี้นะครับเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ห่วงอยู่ถ้าคน
อืม
<laughs> กำลังยากอยู่เด้อแม่ครูยากอยู่
อืม
นี่ล่ะที่บ่ได้รับก็ได้ก็ย้อนจังซี่ล่ะ
แต่ว่าเอมินว่า ศูนย์ศูนย์นำกลแท้ๆล่ะ
<laughs> จังไดก็ต้องเป็นศูนย์นำคนแม่นบ่
เพราะว่าใบซ่าบ่มีอ้อยต้อยเด้อพี่น้องเหรียญบาทก็บ่มีเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ เออไผ
เออเอาโคโลไปโลดวัดใจกันไปโลด
โอโลได้นะงวดนี้
เออ
อืม
แนวทาง
ว่าแต่มีแต่สีแดงๆนี่นะ
อืมมันก็บ่มี
สีแดงๆนะครับ
อ้าว เหรียญบาทก็บ่มีใบซาวก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
จะได้เอาลงท้ายด้วยศูนย์อยู่แล้ว
เออ
มันเป็นไปบ่ได้แม่นบ่
อืม
ปู่คือสิมาเฮ็ดให้คนงบหน่อยได้หลายแต่เนาะ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะเอา
ไม่ต้องโต๊ดเอาเต็งไปเลยสิว่าเด้เนาะ
อืมอืม อืม
ศูนย์ศูนย์ไม่ต้องกลับสิ
<laughs> บ่เนี่ยนะครับเนาะ
เอาจะจะออกแล้วอีกสักครู่
อดใจรอไปพร้อมกันนะครับใจเย็นๆนะครับเด้อ
อืม
เอฟ ซี ครับ
อ่า
ว่าไอ้ให้ค่ะ
ก็หาตีต้น
มาฟังของเจ้าของเสียเอกอยู่ อดใจรอไปพร้อมกันนะคะ
อืม อืม
อดใจรออดใจรอ
ซักผ้าของเอก
อืม
เราจะลุ้นไปด้วยกัน
ไปลุกไปใช้ก็อย่าฟ้าวลุก อดไว้ซะก่อน อืม
เข้าห้องน้ำก็จะเข้าไป
<laughs> อดไว้ซะก่อนเนาะ
แต่รถยังให้ดับเครื่องเลย
เขาผู้ลางคนเข้าห้องน้ำเพิ่นว่าได้ถือเข้าไปห้องน้ำนำเด้เด้
<laughs> เอ อ
งานพลาด
ย้านผิดพลาดล่ะย้านพลาด
ย่าน ย่านพลาดช็อตเด็ดนะครับเนาะ
สามสี่ห้า
ก็เบิ่งก็ให้เบิ่งตลอดคลิปนะครับอย่าหลุดครับผมเนาะมันจังสิได้ฮู้เรื่องฮู้ราว เบิ่งแล้วเบิ่งอีกนะครับเนาะ
เดี๋ยวเราสิเอื้อนเอาหยังแด่ทำฟังบัดนี้
ครับผมรอ รอฟังปูไปนำกัน
เราจะไป เราจะลุ้นไปด้วยกัน
ครับผม ปูเพิ่นสิเพิ่มเติมอีหยังบ่
นั่นแหละ
อืม นี่เพิ่นสิให้ถอดแหวนถอดนาฬิกาใส่ <laughs> เออบ่รู้บ่ทราบนำกันนะครับเด้อ
ได้ ได้กรอบหยังแหน่ติ
<laughs> อืม
เอาบัด
อืม
อันนี้ก็ได้ของดีมาเด้ปู่ว่านี่ล่ะเฮาเฮ็ดอันพญานาคเข้าไปถวายเพิ่นพอดีละปู่แล้วก็ได้ของ
ครับผม อืม
อืมบ่ให้เติมให้อันนี้เอาไว้สั่น
อ่าคล้ายๆขวัญเนาะครับเนาะ
อืมของดี
ขวัญฟ้า
ของป้า
เออ
บัดนี้นิมนต์เด้อปู่เด้อ
อันนี้ก็เป็นหัวหน้าเนาะครับเนาะที่ปู่เพิ่นให้ ให้พรมาให้อ่าของขวัญมาให้แม่ครูเพิ่นมา
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมา สาธุ
อืม นั่น
วาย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 มันเป็นอย่างไรมันเป็นอย่างไรของดีของขังของดีของขังของมีพลัง มีขวัญพร้อม
ครับผม
ของดี
มองดี
อืมแต่ของดีว่าเราเด้อ มาขำมาคุ้มนะลูกมาขำมาคุ้มนะลูกเด้อให้มันไหลน่องไหลท้องไหลมา ควักเขามากควักเขามากควักเขามาก
<laughs>
ควักเขามากฉันตัว
อืม
เออของดีของดีของขังของรักสงรักษานะลูกเด้อ เออ มันยังห้องให้มันเช่าห้องลูก
อืม อืม
มาห้องดีแท้
โอ้มาฟังเสียงปูกันนะ
เอา เอา
วันนี้ยินเสียงแล้วคิดฮอด
เอาขันบัดนี้เดี๋ยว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 
ไปคันก่อนไม่คัน
พัน
ใช้ค่ายก่อน เอาใช้น้ำกัน เอาค่ายใช้น้ำกัน
อ่า นะครับเออ
ใช่ใช้น้ำกัน
โอ้
เอาค่ายใช้น้ำกันแปดที่ที่บาทเอาใช้ใช้แปดที่ที่บาท
แปดสิบสี่บาท
อืม
เอาใช้ในขันเราก็นับเบิ้งมันใช้เท่าไหร่
โอ
ที่ที่บาทไป
้
แปดสิบสี่นะครับ
เอาแปดสิบสี่ใส่น้ำไม่ไม่เอาใส่ในจานหุ่นอาจารย์ใหญ่
ใจจานนายเลยร่วมกันเลยหยอดเงินบัดนี้เป็นเท่าไหร่นับร่วมมาให้พ่อเบิ้งดู
อ่าจานใหญ่จานใหญ่เลยแปดสิบสี่ค่ะจานจานนี้ไม่ เป็นเท่าไรค่อยนับรวมให้ปู
นับ
เออจะสิกินบักพร้าวเนาะ
หนึ่ง
โอ้
กินน้ำบักพร้าวเนาะ
อืม
สี่
เออ
ต่อ
ห้า
บ่ไปกัดแค่เลยนะ
มาค่ะ
ครับผม
เออกินน้ำบักพร้าวถากก็ได้ดอก
แปด
อืม
เก้า
น้ำมันถึงเด้อ
สิบ
อืม
สิบเอ็ด
เอาแค่เอง
สิบสอง
เสียเอก
สิบสามสิบสี่สิบห้า
น้ำไผ่วัดถึง
สิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
อืม เนี่ย
ยี่สิบสาม สองหมื่นสาม
สามพัน
สามพัน
แปด
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่
สี่
บาท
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 นั่นเห็นบ่
นั่น ตกใจมาเลยบาทนี่
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่แต่ยินไป้ไป
โอ ยแอดแอดแอดมินคาดผิดเลยเด้อบาทนี่คาดการผิดแล้ว
แต่ยินไปไป มาแล้วถ้าตัวมาแล้วเอามาถ้าตัวถ้าตัว
คาดการผิดแล้ว
รวมยอดเลยเพิ่นบอกยอดไหมเนี่ย
เริ่มยอดแล้ว
เออ เออ
มาไหมดู
สามหมื่นสาม
สองสอง
สองหมื่นสามพัน
แปดสิบสี่บาทค่ะ
แปดสิบสี่บาท
สามพันแปดสิบสี่บาทลงโตปั๊บ มาลงโตปั๊บแต่
สามพันแปด
โอ้ครับ
เห็นมาต้นเงินบัดนี้ข้างไปบัดนี้ข้างไปต้นเงินข้างไป
อืม
สี่สองพัน
ค่ะ
วันที่สองสิบสาม
สองสิบสาม
ครับผม
ได้รับแล้วเด้อได้รับแล้ววันนี้จากเสียเอ
อืม
ที่เนาะสามพัน
ได้รับแล้วเสียเอ
สามพัน
เออบัดนี้พ่อถึงไหวพ่อหายได้ลูกเด้อได้บุญบารมีเบอร์ที่ว่าขาว
แปดสิบสี่บาท
ครับ
พ่อปู่ตา โอ้บุญคุ้มโอ้พุ่มเจ้าที่เจ้าทัดเจ้าบ้านเจ้าช่องเป็นสักขีพยาน มานายเอ๊ะ นายเอ๊ะเออ
อืม
เสียเอ๊ะภาษาเขาว่า
อืม
เออแต่มาเฮ็ดต้นเงินน่ะมาปลูกค่ายพอแล้ว
ครับ
เออด้วยจำนวนเงินคือเขาได้ให้ฟัง
ครับ
ลงท้ายด้วยแปดสิบสี่บา
โอ้
ท
ย
แปดสิบสี่บาทลงท้ายด้วยแปดสิบสี่บาท
แปดสิบสี่บาท
อืม
ถูกต้องมันถูกต้องแล้วเด้อมือฉันวันดี มือนี่ละมือฉันวันดี รู้จักมาวันดีคือวันหนัง
อืม
วันดีคือมือนี่ล่ะ
มันดี
วันที่สองสิบสาม มาไว้มันวันที่สามสิบสอง
ครับผม
วันที่สองสิบสามได้แต่
อืม
คน คักแน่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 เห็นไปแต่ยินไป
อืม
จ้าปู
ครับ
เออแต่ยินแล้วก็จำไว้ได้หลายจะถามดูหลายเออ
จ้า
เอาเสียก็ใช้จังหวะรอ คักแน่วะคักแน่วะ
เสียปู
เอาธรรมดาดิเสียไหมนี่
เสียไหม
ใช้ออกงานพอดี ใช้ว่ารับตนก็โดยเฉพาะ
โอ้
คักแน่คักแน่คักแน่วะคักแน่วะ มันลงท้ายด้วย ศูนย์แปดสี่
ครับผม
อืมศูนย์แปดสี่
ถามว่าถูกต้องวะไปยังถือว่าถือข้างไรถือ ข้างไรผิดว่าถือ
อะไรคือว่า
โอ้ขั้นนับถือเนาะครับเนาะ
อันนับเถือก
แม่นขั้นนับถือแค่นั้นได้กะถือ
อืม
อยากให้นับผิดกันแล้วกัน
ครับ
นับให้มันถือมันจะขีถือ
ครับผม
รู้จักไป
ครับ
เอา ขั้นนับผิดมาถือดิ
ครับนับถืออยู่ปูครับ
อย่านับผิดนะ นับคักไปละบอกเจ๊เอ๊ะ
ครับแล้วครับปู
อืม
คักไหมเออโชคโชคหวานหวานลำลำเรื่อยๆ ให้ถูกหวยทุกคน มาคักมาแน่มาคักมาแน่มาคักมาแน่ ไปทำบุญก็ทำมาแล้ว
ครับ
เอาไงก็ไปแล้ว
ครับ
แล้วก็ต้นปลายมันปลายแถว
ไปเถอะ
ต้นปลายแถวเออ ได้แปดทิศที่ก็เอาละเนาะ
ครับผม
ครับผม
พ่อหอมปากหอมคอ
อืม
เออ ผู้ใดว่าท่านใดก็ใช้กระเป๋าไว้ได้แปดทิศที่บาทนั่นนะ
อืม
เออใช้ไว้ได้เด้อ
กระเป๋าเสียกระเป๋ากางเกงเนาะปู
ไม่ กระเป๋าบัตรได้ กระเป๋ามือถือ
ว้ายเอาอีกแล้วบ่พ่อกำกึ่ง
นี่ว่ากระเป๋ามือถือยังวะ
พวกที่พ่อกำกึ่งเหรอเนาะบาทนี่เนาะ
กระเป๋าเขาก็ต้องเอามือฉันก็ถือ
<laughs> อืม
แม้นว่าฉันไปใช้ว่าใช้ก็เอามือฉันก็ถือ
แม่นครับ
โอ
ครับผม
้
เอาเออคันบ่มีมือว่าสิได้ ก็ต้องเอามือตัว
ครับ
เอามือถือไปฉันตัวจะสิได้มันวะ
ครับ
ย่ำโคตรชิบเก่ามือได้
ครับ
เออก็แปดทิศทีบาทเอาไปเลยฉันตัว
อื
อืม
ม
เออก็ใช้กระเป๋าไว้ฉันตัวแปดทิศทีบาทหนูจักไปวัน
ครับ
จ้า
เท่านั้นละ มันไม่อีหยังมากมายแค่นั้นจบ
ครับผม อืม
ครับผม
เออแค่นั้นจบ
อืม
ระวังหก
โอ้
ยังมาอีกอยู่
เออ
ยังไม่อีกอยู่
ยังมีหกอีกด้วย
ยังมาอีกอยู่
โอ้ย
แต่ว่ามือนี่ว่าได้กินหกหรอกว้ายมือนี่ เออพอเฮ็ดหกมือนี่
ครับผม
แต่ว่ามันก็เฮ็ดหกไปแล้วนี่ล่ะ
ใช่ไหม
อืม
มันก็เฮ็ดหกไปแล้วมันเอาขึ้นมาได้ไหม
โอ้มันมันหกไปแล้ว
มันเอาขึ้นมาได้
ครับผม
มันเฮ็ดหกไปแล้วดิ
ค่า ค่าเรียนครู
มันเฮ็ดเฮียไปแล้ว
ค่าเรียนครูต่างหากนะ
ครับผม
เขาเอิ้นว่าหกอืม มันเฮ็ดไปแล้วเฮ็ดไปแล้วก็แล้วไปฉันตัวเนาะ
อืม ครับผม
เออมันเอาขึ้นมาได้
อืม
เออมันได้เฮ็ดแล้วดิ
ระวังหก
ต้องระวังคือเก่านะปูเนาะ
ระวังคือเก่าฉันตัวระวังหกคือเก่าตัว
<laughs>
เฮ็ดนะก็ระวังหกได้มันหาดข้างหมดว้ายมาเถ่ามาแก่แต่ว่าเถ่ากับหกคือเก่านั่นแหละ
อืม อืม
อืม มาเถ่ากับเฮ็ดหกได้ เล็กเล็กเล็กมากับเฮ็ดหกได้คือกัน
ครับผม
ผู้เฒ่ากับเฮ็ดหกได้ ว่ามันว่าเฒ่าร้ายกับเฮ็ดหกเนาะ
สองพันห้าร้อย
ว่า ว่าแม่นุ่มๆกับหกได้คือกันเด้อ
ครับผม
จักบ่ ดาบงามเนาะ
นับ
ครับผม
ครับ
แดงจึงครึ่งดาบงามดาบงามอาพอลาไผ่เราได้ลูกเด้อให้มีโชคมีลาภมีโชคมี
ครับผม
เนี่ย
หวานเธอกูเธอคนลูกให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาเด้อลูกเด้อ
ครับผม
ให้กิจการงานแต่เริ่มก้าวหน้า เออชุ่มทุกชุ่มหนักให้ยึด
ครับ
ให้ยึดซะเออให้ยึดทุกยึดนะ
ครับ
เออ ให้มิตรโชคมิตรลาภนับกันหอยแขนไปนับกันแล้วลูกเด้อให้ห้างไม่ดีได้เออ
ครับ ครับปู
เบิ่งแง่กันไปแล้วลูกเด้อ
ครับ
คนบุญคนท่านของเฮานั่นล่ะสิช่วยเฮานั่นล่ะอืมช่วยกันแล้วลูกเด้อเบิ่งแง่กัน
ครับ ครับ
ด้วยใจใช้ศรัทธามาทำบุญร่วมกัน
ครับ
พ่อกะอวยพ่อให้ทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ
ครับ
ให้ห้างไม่ดีได้ ให้ปลดเรื่องนี้ทิ้งผู้ทุกข์ผู้ยากด้วยก็ได้
ครับ
ผู้เป็นผู้ป่วยก็ให้ช่วงให้เข้า
อืม
เป็นโรคห้าโรคผีปอบเขาว่าก็ให้พัดพายออกไปเออ
ครับ
ด้วยมนต์คาถาของปู่ที่ผาขาวนั่นล่ะปกปักรักษาลูกหลานทั่วโลกเด้
ครับ ครับเรียกเรียกขันหนึ่งปู
อ ขันอีนักแตงโม
<laughs>
แตงโมลูกโตมาแล้ว มาถือว่าแดงตึกขึ้นอีกมาแล้วบาทเอาคำว่าเอาคำว่าเอาคำว่า
โม่เศร้าเนาแล้วเหรอกูเศร้าเนาแล้ว
เออมันเช่าเราก็มันเช่าเห็ด คือมันเอามันดึกขี่หมอ
โอ้ยจักกูก็จัก
มันดึกขี่หมอแต่มันเอามาเราเนาะ
เดือคำเดือคำแดงไวๆเดือกี่โม่
เรามันทันแล้วจะเอาไว้ให้นางของมันเอาเออ อันนี้ก็ไข่แดงคุณน่ะได้ชื่อแดงเมอเตอร์
อืม
แดงเมอเตอร์เห็นมาแดงเมอเตอร์ได้ชื่อปาทิทอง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 เอาเอาเอาได้แล้วละได้แล้วละเออเดี๋ยวเขาจะเอาคืนไว้เด้อ
ครับครับ
สาธุ
อันนี้ได้ชื่อเขาเอาได้ชื่อมาให้เบิ่งพอ
ไล่ซื้อ เอฟ ซี เจแตงโมเนาะครับเนาะ
ต้องละ
ครับ
ได้ร่วมบุญกันเข้ามา
พออ่านได้หมด
ต้องละเอียดด้วยกับปู่
พออ่านได้หมด
ครับ
ประเทศนอกพ่อก็อ่านได้
เออ
ฮัลโหลคุณนะ
เนี่ย
เป็นนักถือว่าพ่อได้ภาษาบ่เป็นภาษาไทยเขาว่าฮัลโหล เออพ่อก็ว่าได้ทุกภาษานั่นล่ะ ฮัลโหลพ่อก็ว่าเป็น เอออาหารไม่เถกไม่หลับไม่เถกไม่หวานนะลูกเด้ออีนางแตงโม พระว่าที่ได้เถกว่าพระไม่ได้สิว่าได้นั่งเฝ้าพ่ออยู่ เป็นไปว่าได้ขั้นว่าได้ก็ได้แม่นบ่
ครับ
ได้อยู่หรอก
สาธุสาธุครับ
ได้โชคได้ลาภนี่นะลูกเด้อหางไม่ดีได้เออเป็นสะพานบุญให้เขา เออเป็นสะพานบุญในเที่ยวใต้ผู้เรียกเขาล่ำสะพานบุญขั้นมันมีสะพานกับพานไปว่าได้
ครับ
ต้องเฮ็ดสะพานสะพานนะลูกเด้
ครับ
อย่างขามไปได้
สาธุ
ย่างขามไปได้ดิมีแม่น้ำก็ย่างขามไปได้ มีหมอนรกก็ย่างขามไปได้เพราะว่ามีสะพานนะลูกเด้อให้คอยขามคอยไต่ไปลูก ไปไต่เต้าไปแค่เราเล็กละหน่อยนะลูกเด้อเอาดีเมื่อกันละดีเมื่อกันละ
นับ
อืมเมื่อไปมาเนี่ย
หมดละปู
เออเอาเอาให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานนะลูกเด้อให้ครอบครัวเย็นเป็นทุกข์ให้เงินไหลมาให้ทองไหลมาให้กิจการงานเจริญก้าวหน้า
ครับ
ผู้ค้าผู้ขายอยู่กับให้ไปได้นะลูกเด้อให้ห้างไม่ดีได้เอาเอาไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมาน
ครับ
สาธุสาธุครับผมเนาะตามนั้นนะครับเด้ออ่า
ครับ
แอดมินคาดการณ์ผิด ว่ามันสิศูนย์ศูนย์เพราะว่ามีแต่ใบแดงๆเนาะ
ปูบ่มั่นใจก็มาเติมอีกคันบ่มั่นใจ
เอ่อปู่เพิ่นให้ใครใส่อันค่าอันขันเพิ่นซะ เออมาเป็นแปดสิบสี่บาทซะ คาดการณ์ผิดครับผมเอาตามนั้นนะครับเด้อ
มาแต่นั่งอยู่นำกันยังบ่รู้จักไผกลัวอยู่
เอา เอ่อพิจารณาเบิ่งนะครับ <laughs> เออขอให้โชคๆลาบๆลำๆรวยๆนำกันครับผม
ใส่มาถวายนะ